พี่น้อง มึงเห็นหน้าแหละ ยุ่มนี่ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้มาเข้าป่าเพชรบุรีคือเก่าครับพี่น้อง ทางหนองหญ้าปล้อง มื้อนี้ไปลุ้นกันเนาะครับพี่น้องว่าเฮาสิได้เห็ดหยังเนาะครับ ไปกันเลยครับ เอาภาพบรรยากาศมาฝากครับพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้อง ป่าเห็ดเพชรบุรีเนาะครับ หนองหญ้าปล้อง เบิ่งพี่น้อง หมอกนะครับ บ่แม่นไอ้ควัน หมอก เป็นภูเขาครับ ป๊าด งามคักงามแน่ พี่น้อง แบบซูมไปไกล นั่นครับ มีรูปพระพร้อม เป็นวัดเนาะครับ เป็นวัดป่า นี่ครับ เห็นชัดปะครับ เบิ่ง เห็ดระโงกเหลืองครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง เห็ดไข่ครับ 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 ขึ้นเขาครับพี่น้อง ตอนนี้ได้ประมาณซุปหนึ่งแล้วครับ ไปหากันต่อพี่น้อง นี่ พอแล้วครับ เห็ดไข่เหลือง ไข่เหลืองครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดกอแดงครับ ดอกงามๆเลย เบิ่งเหง้านี่พี่น้อง เห็ดไข่ ขี้เกือกัดได้พี่น้อง นี่กัดกินดอกดอกไปเลย เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับ ขี้เกือสองตัวเลยพี่น้อง เห็ดไข่เหลืองครับ นี่บานหนึ่งพี่น้อง เห็ดไข่เหลือง เห็ดไข่ครับ ดอกงามงาม เห็ดไข่ครับ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดไข่ ดอกบานนะครับ เบิ่งครับ หังออกหลาเท่าใดหังนั่นดอกใหญ่เด้อพี่น้อง <laughs> 10 ดอกก็บ่ว่าปน <laughs> เห็ดไข่ครับ ดอกงามอยู่พี่น้อง เห็ดละโงกดำพี่น้อง เนี่ย หรือว่าเห็ดขี้ไก่เดือนบ้านเฮานั่นแหละครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดตะไคร้ครับ ป่าที่เฮามาพี่น้อง แบบกว้างใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง แต่ว่าเห็ดบ่ค่อยหลาย มันเซาออกแล้วพี่น้อง ก็เป็นทางไปจั่งซี้ครับ นี่เลยทาง มอเตอร์ไซค์สิดีกว่าครับ ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาคือกัน รถใหญ่เข้าบ่ได้หรอกครับ เข้าบ่ได้ เข้าได้แค่ปากทาง ยังไกลครับ เห็ดหน้างัวครับ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง คือยังเฒ่านะครับ แต่ว่าได้เฒ่า หน้างัวครับ เว้ยพี่น้อง พี่น้อง มึงเห็นหน้าแหละ ยุ่มนี่ครับ ปื๊ด สามดอกครับพี่น้อง เบิ่ง ดอกงามครับ นี่ก็เป็นผลงานของเฮาเนาะครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ พอได้กินครับพี่น้อง มาไปมาสามป่าครับ ได้ประมาณนี้ครับ ผมมาตั้งแต่ตี 4 ครับพี่น้อง อันนี้ก็ 9 โมงแล้ว ได้ส่ำนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับ